มากินข้าวพี่น้อง กินข้าวกับส้มไข่ปลาคั้นมื้อนั่นแหละ คุยปูแหนบใส่พริกดิบจักหน่อย แซ่บเป็นตาหน่าย เจ้าของคั้นเอาเองแซ่บบ่แซ่บก็เดาแล้วเนาะ แต่ว่าแซ่บอีหลี หนึ่งคือ แต่ว่าช่วงนี้กินส้มไข่ปลากันแซ่บ คุยใส่พริกดิบจักหน่อย แกงผักขี้เหล็กก็มีเลย แนวแซ่บๆเลย นี่ก็แจ่วพริกดิบ ตำแห้ง นี่ผู้อยากนำบ่เนาะ <laughs> ส้มไข่ปลาคั้นเอาเองมันแซ่บกินสำบายใจ มันบ่คือเฮาอั่นไปซื้อเขาเจ้า คันเราซื้อมันแต่ตลาดแนวเฮาบ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ แต่เขาเจ้าสิใส่หยังให้เฮาเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าก็สิเฮ็ดดีอยู่ดอกว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาขาย แต่ว่าเฮาเฮ็ดเอาเองมันสำบายใจกว่ากัน อันนี้ทอดปลาทะเล ผมจักเขาเอิ้นปลาอิหยัง แต่ว่าบ้านข้อยเอิ้นปลานักเลง ปลาหัวขาด เพราะว่าซื้อมายามใดบ่มีหัวจักเที่ย เขาเลยเอิ้นปลานักเลง ปลาหัวขาด มันเก่งหลายมันเลยหัวขาด ทางบ้านอื่นเอิ้นปลาหยังเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อ บักอื้อกับบักอื้อ เกิดเองธรรมชาติเนี่ย บ่ได้ปลูกบักอื้อเหี้ยอยู่ให้หน้า มันเกิดเอาเอง บ่ได้ปลูกบ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ในมันเหี่ยลงมันเกิด แต่ว่าแซ่บ มันมันดีเป็นอะไร นี่ต้มไก่ โอ้ฮ้อน แซ่บเบิดซุแนวแต่ว่าส้มไก่ป่าแซ่บกว่าหมู่
ใส่บ่ส้มตำ
อืม เอาแล้วเนาะผู้เจ้าสิอยาก